งวดนี้ก็สิให้คือเก่ามาครับ
คือเก่า
ก็สิให้คือเก่า นะครับผม ก็เป็นสูตรคำนวณมาตรฐานมาครับอาจารย์
ตลอดตลอดปี
นะครับ ตลอดปีให้ตลอดปี
อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้งวดนี้รออีกสักครู่นะครับเนาะ ให้ถามนะครับ
อืม
ผมได้ยินข่าวว่าอันอยู่ในวัดเฮานี่ไหมครับ อยู่ในวัดเฮานี่ ได้ยินว่า อัน มีพระอีกองค์หนึ่งเพิ่นให้ถือมาสู่งวดสู่งวดแม่นเพิ่น
มันก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
งวดใดครับ
งวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมางวดออกไอ้579 597น่ะ
เออ อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับอาจารย์
จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้า
ครับ ผมงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ ถือว่าเขาแต่เลขวิ่งเนาะ
ครับเขาจะเรียกวิ่ง
เขาแต่เลขวิ่งทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
แม่นบ่ครับ
จ้า
เขาเลขบนเลขวิ่งทั้งล่างท่านไปเอาไปวิ่งคงจะได้เนาะ
จ้า
อาจารย์ก็ให้วิ่งบ่ให้วิ่งหาบ่
ให้วิ่งหา
ให้วิ่งหาเนาะ ก็จับคู่ ถือว่าหลุดไปนะครับบ่มีแต่เจ็ดเนาะ เห็นของอาจารย์มีเนี่ยมี9มี2มี0มี5มี5อยู่2ตัว
อืม
ถามว่าไม่เอาเจ็ดใส่ในคักเป็นหยัง
หา หาบนหาล่าง
นะครับหาบนหาล่าง
อืม
นะครับหาบนหาล่างเนาะ
อืม
ก็ถือว่างวดมหันก็ถือว่า
2 5กับ 1 5งวดล่างหา
2 5กับ1 5 งวดมหันก็ถือว่า
ล่าง อืม ข้างบนก็ ข้างบนก็59ก็ 5 59กับ90
ครับ หลุดไป ครับ59กับ90ก็ให้ว่าหลายตัวดอกครับ
จ้ะ
นะครับเนาะ
จ้ะ
ครับงวดนี้ก็จะให้คือเก่ามาครับ
คือเก่า
ก็จะให้คือเก่า นะครับผม ก็เป็นสูตรคำนวณมาตรฐานมาครับอาจารย์
อืมตลอดตลอดปี
นะครับ ตลอดปีให้ตลอดปี
อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้งวดนี้รออีกสักครู่นะครับเนาะ ให้ถามนะครับ
อืม
ผมได้ยินข่าวว่าอันอยู่ในวัดเฮานี่ไหมครับ อยู่ในวัดเฮานี่ ได้ยินว่า อัน มีพระอีกองค์หนึ่งเพิ่นให้ถือมาสู่งวดสู่งวดแม่นเพิ่นบ่อยากบอกว่าครับหรือจังใด
ไปถามเมื่ออาจารย์เขียวเนาะ
ฮะ
อาจารย์เขียวเนาะเป็น
แล้วซื้อแก้วดิ
ถาม สีเขียว
ซื้อเขียว
จ้ะ
โอ้ อัน ผมก็เคยถามมาแล้วว่าเราก็บ่บอกจากเถื่อ
มัน งานมันก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
งวดใดครับ
งวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมางวดออกไอ้579 597น่ะ
เออ อืม ถือทั้ง97ทั้ง57
เพิ่น ถือทั้ง97ทั้ง57อาจารย์พ่อฮู้ว่าเพิ่นได้เลขมาแต่ไส เพิ่น
แจ้งเพิ่นกันนี่เอาของเพิ่นล่ะ
ก็เอาของเพิ่นคือกันแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันอยากปล่อยปานใด
จ้ะ ไปถามมันมั้ง
<laughs> แต่เพิ่นให้หลายตัวบ่ครับ
เออบ่หลายดอกคือกันล่ะสองโต
บ่หลายตัวติ
จ้ะ
บ่ให้ เพิ่นให้ สำหรับไอ้
อืม
มอมเขียวหรือผ้าเขียวครับเพิ่นเอิ้นมอมเขียวเนาะ
หลวงพี่
หลวงพี่บ่
เออหลวงพี่เออ
หลวงพี่เขียว
อืม
รถพระนุ่มอยู่
อืม
ก็เคยถามแล้วก็ว่าถือสุงวดสุงวดแล้วมาถามแล้วก็ เราบอกกับท่านได้บอก
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ถือสุงวดอีหลีแม่นบ่ครับอาจารย์
จ้าจ้าถือทุกคน
เพิ่นเป็นเลขความฝันเพิ่นนะว่าเป็นเลขจังไดพอฮู้นำเพิ่นบ่ครับ
บ่ได้ถามเลย
บ่ได้ถามเด้
บ่ได้ถามมัน
แล้วเคยถามว่าเพิ่นซื้อจากโตจากโตสินะเพิ่นหลายบ่
บ่ซื้อหลายตัวดอก
เพิ่นเล่น
ซื้อตัวละร้อยแล้วยังไปก็
งวดมึงหันงวดหันเนาะก็ถือหลายอยู่ติ
ถือร้อยคูณร้อย
ถือร้อยคูณร้อยทั้งบนทั้งล่างน่ะ
เออ
ตัวเลขมีที่มา
779กับ57บ่
อืม
ของเรามีที่มาอยู่ตัวเลข
ผมว่าต้องเราต้องมีเลข
เราบ่บอก
ผมว่าเราเลขต้องมีที่มาที่ไปแท้ๆ
เราบ่บอก
เรื่องเสียเลขเพิ่นมาจากบ้านเพิ่นหมด
เลขที่มาเนาะมีที่มาเนาะ
จ้ะ
เลขเพิ่นได้แค่มา3หางแค่นั้นบ่
เออแล้วมันแต่ก็ได้ไม้คู่เดียว
ฉะนั้นเทียก็ได้คู่เดียว
อืม
ถือทุกงวด
งวดหันได้มา3คู่ถือทั้งบนทั้งล่าง
ที่แม่นนะมั้งบ่ได้ถามเพิ่น
เดี๋ยวงวดนี้ละส่วนมากเพิ่นจะ ได้ใกล้ๆมือออกบ่
ที่มันใกล้ๆมือออกหรือจังใดนี่ล่ะเราถามมันเบิ่ง
ใกล้ๆมือออกเนาะ
อยู่นำกันกับผมบ่ถามเพิ่นเด้อ
ครับเดี๋ยวใกล้ๆมือออกครับถามเด้อพี่น้องแล้วรอติดตามกับนะครับพระเขียวหรือมอมเขียว เดี๋ยวใกล้มือเขาสิลอยๆมาถามเพิ่น หาเราอยากแบ่งปันพี่น้อง FC เนาะผู้อยู่ทางบ้านผู้ยากลำบากนะครับหาได้โชคนำเพิ่น เอาเดี๋ยวมาติดตามสูตรของพระอาจารย์อีกคือเก่านะครับเนาะ ครับในงวดวันที่
หนึ่ง
1 มีนาคม 2565 กันนะครับ อาจารย์วัดโพ
อาจารย์วัดโพ
เอาตัวนี้นะครับอาจารย์เด้อ
ตัวใหญ่ๆเลย FC เพิ่นว่า
เอาตัวนี้ชัดๆคุณเบ้ย
เขียนตัวน้อยบ่เห็นว่าซั่น โอ้ตัวหนังสือ
สระโอ
วัดโพเอา
พูน
เออบัดนี้
งวดนี้ขอ
วันที่ครับอาจารย์เขียนวันที่ให้นำไหมครับ
งวดนี้ขอแตกล่างแตกบนเด้ออาจารย์
ที่หนึ่ง
ครับจุดให้แน่ครับนี่
เออ
วันที่1
หนึ่ง
ตัวใหญ่ๆเลย
มีคอ
ลมกับวีวี
ลม
อากาศเย็น
65บาทนะ
อ่ะพี่น้องเตรียมสมุดปากกานะครับขึ้นมาเขียนพร้อมกัน
โอ้ ผมงามเลย
งวดบางคันขาดไผเอาไปวิ่งล่างวิ่งบนได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับ
ทั้งล่างทั้งบน
วิ่งหางวดบางคัน งวดนี้มาเบิ่งครับว่าจะให้วิ่งตัวใดจับคู่ตัวใด
1 4
นี่วงกลมอรหันต์5ตัวอรหันต์บ่
แม่น
เขาเอิ้น
<laughs> แล้วว่า
ตั้งไม้ละสูตร5ตัวอรหันต์เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ครับตั้งชื่อสูตรใหม่เด้อนี่5ตัวอรหันต์ล่าง14
14เนาะ
19
19
1419นะครับล่าง
บน
เดี๋ยวมาเบิ่งบนนะครับเดี๋ยวเบิ่งบนว่าจะเป็นตัวใดกัน บน
389นั่นสามตัว
389 3อย่างนั้น
38
38ป่ะครับ
เออ
38
39แค่นี้เลขเรา
39แค่นี้เนาะครับเนาะ อ่ะครับขอเหล็กแล่นขยันนะครับ
วิ่ง
ขอขยันขยันขยัน วิ่ง
วิ่งบนล่าง
บน ล่าง
สามตัวเดียว
3ตัวเดียวแล้วบอกครับอาจารย์
ตัวเดียวเลยบนล่าง
มั่นใจ3มาแน่
อาจารย์งวดนี้มันออก วันที่
อังคาร
1เนาะ
วันที่ 1วันอังคาร
ออกวันอังคาร
จ้ะ
1วันอังคารตรงกับวันอังคารนะครับแม่นบ่
ตรงกับวันอังคาร ตามนี้เนาะ
389นะครับ3ตัวบน อาจารย์ก็ให้ซ้ำนี้คือเก่า
จ้ะ
ครับบ่มีให้เพิ่ม ได้มาแล้วครับสำหรับเลข
เป็นสูตรของเรา
สูตรคำนวณของอาจารย์วัดโพ นะครับตั้งสูตรให้ไหมคือ5ตัวอรหันต์นะครับ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบที่อาจารย์จับให้
จับในนี้
ก็สามารถจับเอาในนี้ก็ได้นะครับเด้อนะครับสามารถจับเอาในนี้ก็ได้
ดึง สลับกันก็ได้ตัวใดก็ได้
ครับสลับอันก็ได้ครับบางเทียก็มาเบิดได้นี่นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าหาตัว
39เนี่ยอาจารย์จับให้แล้ว
ครับ
อาจจะจับเป็น34จังสี่ก็ได้เนาะ
43ก็ได้
ครับ43จังสี่ก็ได้
อ่ะนะครับผม
31จังสี่ก็ได้
อาจารย์ครับเน้นตัวใดครับสีแดงๆ
เอาสีแดงสีแดงขีดเลยดิ
ปากกาแดง 3ตัวกับตัวเดียวนี่บด
มันทอกันเน้น 3ตัวเลยล่ะสิรวยแล้ว
เน้นอย่างยากแล้ว 3 ตัวนี้เนาะ ครับเอา 3ตัวก็รวยเลี้ยวเถอะ
โอ้
เออ
สามตัวก็มีหางเดียว
เอา3ตัวก็ตัวเดียวหางเดียว2ตัวก็มีแค่นี้เนาะ
เออ
14 19ครับพี่น้อง
อันนี้
เขียน
อาจารย์เราที่แยกให้แบบนี้ทุกงวดเลยเด้ คือบนอันนี้ล่าง
บนล่างไปเลย
แต่ว่า พี่น้องเอาไปก็เอานี่มาบนน้ำเนี่ยเด้อเอานี่ไปล่างน้ำเนี่ยนะ <laughs> เนาะ
แมนครับก็
เพราะว่าลางเทียมันก็ไป
มันก็ไปเที่ยวกับไปบนไปล่างนะครับพี่น้องกับบนแน่นอนนะครับ
แต่อันนี้อาจารย์เราแยกให้
งวดนี้นะครับวิ่งล่าง งวดนี้มั่นใจคือเก่านะครับ
วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่าง
สามตัวเดียว วิ่งสามบนแล้วก็วิ่งล่างสามพร้อม มีสามตัวเดียว
เอารถ
เอา
ตัวใดครับ
งวดที่แล้วหา
วันนี้ดอก
งวดนี้บนนี้ดอก
งวดนี้ว่าหนีดอกเพราะว่า
19วะครับ19 39เน้นให้3ตัวให้389
อืม
จับเอาสิก็ได้นะครับเนาะจับได้นี่ก็ได้ที่อาจารย์ว่า 38ก็จับมานี่เนาะ
อืม
แมน
39ก็มานี่
แมน
นั่นละ
ก็ได้นี่เด้นี่
เท่านั้นละ
1
ได้เราจับให้แล้วเด้
14 19แต่ว่าอันนี้
นี่ 14 19จับให้แล้ว
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นจับได้นี่
เฮ้ย
34 31 นี่
34นี่บ่ทันได้จับ34กับ3 31
เนาะก็แค่นี้
มันหลายแค่นี้ละ
เราว่ามันหลาย
ถ้าว่าสามตัวก็จับมันสิก็ได้เนี่ยจับเพิ่มถ้าไปจับเพิ่มนี่
เขามา
384
เออ
381จังซี่ก็ได้นะครับ
ได้คือกัน
แม่นครับผม
314ก็ได้
ครับ
319จังซี่ก็ได้เนาะเอา
ครับ เอานะครับพี่น้องมักชอบก็ไปหาหยิบจับ
เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆงวดนี้
กับสลากกินแบ่งกันนะครับผมเอาไปรวยๆนะครับอาจารย์ว่า
เอาไปรวยรวย
วันที่หนึ่ง
ครับผม
ใส่เลขบัญชีนี้
โอ้ย บ่เอาดอกงวด
อ๋อ
เอา
เนี่ยเบอร์โทรมาให้อาจารย์
เอาไป เอาไป รวยรวย นี
โอ่้
เอาพี่น้องเอาไปรวยรวยแล้วว่า
พี่น้องอ่านออกว่าเนี่ยเอาไปรวยรวย
เอาแคปไปจดไว้ครับพี่น้อง
เอาไปรวยรวย
อย่าเฝ้าลืมในของ ห้ามลืมเด้อนะครับนี่ คันออกแต่เว้นคันออก แต่ต้นคลิปเนาะต้นเดือนกับพี่น้องก็จะลืมเร็ว
แม่น
จดไว้แคปไว้นะครับจดไว้แคปไว้